สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาเจอกับจืดจืดสุดหล่อ
สุดหล่อเสียงใสด้วย
เห็นความหล่อของจืดจืดไหม
อืมเต็มหน้าจอเลย
แน่นอน
อ่าวันนี้เรามาแกะกล่องสุ่มกันนะครับ
สุ่มอีกแล้ว
อ่า
โนะนะ วันนี้แกะโนะ
อ่าฮิโรโนะนะครับไม่ได้แกะนานแล้วตั้งแต่คุณแม่เลิกฮิต
นะ
คุณแม่เลิกซื้อนะคุณพ่อเลยมาซื้อแทน
ดีจังเลยฮิโรโนะจะได้ไม่ขาดรายได้เด็กยากจนเราต้องได้รับความสนับสนุนนะจากครอบครัวของจืดจืด
อ่า นั่นนาที คุณแม่นะเป็นแฟนคลับ แต่ว่าเป็นแฟนคลับแค่สองซีรีส์
แป๊บเดียว คุณแม่บอกว่าไม่ขับแล้ว เหนื่อย
อ่านะครับก็มีทั้งหมด สิบสอง ตัวมี secret หนึ่ง
แล้วแล้วป้าจะเสียงดังทำไม
เออค่อยๆพูดก็ได้
ค่อยๆพูดนะ
นะเพราะว่าเราเรามีไมค์แล้ว
โอ้โหขี้อวดนะเรานะ
ถูกต้อง อ่ะนะครับมีไมค์แล้ว ว่าแล้วก็แกะเลยดีกว่า
ป๊าป้า
แกะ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 
อันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างอะป๊า
อันนี้ซีรีส์ชื่ออะไรเนี่ย HIRONO SHELTER เหรอ Shelter ก็คือที่ที่พักใช่ไหม
Shelter บ้าน
ที่พัก
บ้านพัก
เออบ้านพักนะ shelter กล่องก็เป็นแบบลายเหมือน
หลุมหลบภัย
หลุมหลบภัยกล่องเป็นลายไม้นะสวยๆนะครับตัวหน้ากล่องก็คือเป็นตัวที่อยากได้
ปวก
ปวกที่ไหนเราใบไม้อ้าวว่าแล้วแกะเลยแกะดิแกะเร็ว
ป๊าป้าแกะเลย
ทำเองทุกอย่างนะ
จิตอนุญาต
ต้องทำเองทุกอย่างนะ
ป๊าป้าก็ต้องมีความพยายามนิดนึงนะ
อ่า เออ
อะ
ทำไมแกะง่ายอ่ะ
คุณแม่เขาเก่งเขามีความสามารถ
อืม อ๋อเรียบร้อยตัดแหกเลย อ่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะคอนี้ก็ออกมาสักพักหนึ่งแล้วนะเดือนสองเดือนแล้ว
แต่ว่าป๊าป้าไปหาตังค์มาซื้ออยู่นะ
อ่ะตัวแรกมาโอ้มีพ็อปมา spoil เรียบร้อยอุ้ย นี่การ์ดให้งี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
อ๋อนี่ซองตกใจหมดอ้าวการ์ดโผล่ด้วย อ้าวน้องหมีจ้ะ น้อง
ซ้ำอ่ะป๊า
หืม
ซ้ำกับคอเก่ามีหมีด้วยนะ
ไหนดูดิ
คือตัวอะไรนี่
หมี
อย่าบอกนะ
อย่าบอกนะ
อย่า
หมีก็ secret ดิ
จริงเหรอ
เฮ้ยจริง
ป้าป้า
นี่ไง ข้างของตัวแรก secret แตกเลยโอ้โห ใช่ไหม
ยังไงอ่ะ
ใช่แหละ ตัวแรกก็ซีแตกแล้วเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้โห SECRET แตก ว้ายจืดจืดป้ามือดี SECRET แตกเลย
คุณแม่หยิบให้เปล่ากล่องเนี้ย
หยิบเองแกะเองเลย
ไม่ใช่หมายถึงตอนซื้อที่ป๊อปมาร์ทใครหยิบให้
หยิบเองเลย ไปหยิบเองเลยฮิโรโนะคุณแม่ไม่ไม่จับเลย
จริงเหรอป๊า
ไม่หือไม่อือไม่ ไม่ไม่สนใจเลยดีกว่า
ไม่น่าเชื่อเลยป๊าทำบุญกับอะไร
โอ้โห เรียบร้อย ทำบุญด้วยอะไรไม่รู้แต่ SECRET แตกแล้วว่าไงไอ้จืด
เอ้ย ว่าไง
เนี่ยได้หมีได้หมีได้หมี
ตบหัวหมี
อยู่ๆก็ได้ SECRET
ตบหัวหมี
เอ นะ น่ารักเลยนะครับ ถอดได้
นางชื่ออะไรอะป๊าการ์ดบอกไหม
ชื่อ สตุอะไรวะ
สตัฟเบียร์
เออ stuff bear stuff แปลว่าอะไรวะ
หมียัดนุ่นไงป๊า
หมี อ๋อหมียัดนุ่นเหรอ
ใช่
เฮ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
พอเป็น secret ก็น่ารักเลยป๊า
นี่ นี่ เรียบร้อย อ้าว โอเค ได้ SECRET แล้ว คลิปนี้ก็ลากันไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ อยู่ก่อน
ฮะ
โอ้โห โอ้โห bye bye เลย นอนตีพุงเลย
เราก็มาลุ้นกันต่อ ว่ามีตัวไหนที่ป้าจะต้องไปซื้อแยกนะ
อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับ อ้าว ซองนี่ไม่ได้ดูเลยนะเมื่อกี้นะครับ ซองเป็นรั้วลวดหนามแล้วก็มีนกอยู่นะ นะครับ แกะเลย ออกมาเป็น โอ้โห มือดีมาก
เบอร์ดี้
นะครับ สองตัวเนี่ย พูดตรงนะ ใครได้ไปก็คือฟิน
ทำไมอะป๊า
มันเป็นสองตัวที่คนอยากได้ที่สุด ในคอนี้เลย อ่านะครับ ดูน้องนี่น่ารักไหม โอ้โห ดูขนน้องทั้งตัว
เหมือนเหมือนตกถังข้าวสารอะป๊า
ตกถังข้าวสารเหรอ
เหมือนเม็ดข้าวสารเลยป๊า
ใช่ที่ไหนเหรอคุณแม่มั่ว ไม่ข้าวสารอะไรใหญ่เท่าใบไม้
ข้าวญี่ปุ่นไงป๊า
อ่า แล้วน้องมีถือกระดิ่งด้วยนะ เอ๊ะ กระดิ่งไว้แขวนในหัวเหรอ ต้องดูการ์ดแหละ ขอดูการ์ดหน่อย การ์ดชื่อว่าเบอร์ดี้ กระดิ่งก็ไว้แขวนที่หัวตรงนี้แหละนะครับ แขวนไป ถ้ากันหายก็ต้องแขวนอย่างนี้ นะ น้องไม่มีต่างหู น้องมีแต่หัว มันใช่ SECRET จริงปะเนี่ย ทำไมการ์ดมันดูธรรมดามากเลยอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเปิดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรารู้เองแหละ นะ มีไหมข้างกล่องอ่ะ
ข้างมันก็ไม่มีนะป๊า
เออ
สตัฟเบียร์ไม่มีป๊า
โอเค มันเป็น SECRET นะครับ แต่ว่าการ์ดเนี่ย
ป๊าจะดีใจเกินแบบนั้นไม่ได้นะป๊า
<laughs> การ์ดเนี่ย มัน มันดูไม่ ไม่ ไม่พิเศษอ่ะ มันดูธรรมดามากๆเลยนะครับ
ก็เขาไม่ได้บอกว่าการ์ดพิเศษนี่ป๊า
การ์ดพิเศษมันก็ไม่มี แต่ว่าตัวพิเศษปกติอ่ะ คออื่นที่เราเคยได้มานะ มันแบบเด่นชัดมากเลยนะ มันคือแบบพิเศษจริงๆอ่ะ เฮ้ย จืดไปข้างนอกนี้
เอ้า ก็เอาเรามานั่งข้างใน
บัง
แล้วอยู่ๆก็ไล่ไปข้างนอกป้าอ่ะกล่องนี้กล่องนี้กล่อง
ตัวที่สามนะครับ เปิดแบบชิวๆนะ เปิดไปเรื่อยๆ ตัวที่สามนี่ฮะ เป็นตุ๊กตาหิมะ คุณแม่มันมาผิดคอ อ่ะ เอาอยู่นี่ นะ เป็นตุ๊กตาไล่ฝนนะครับ ตุ๊กตาไล่ฝนของทางญี่ปุ่นนะ เขาชอบทำแบบนี้นะ เอาไว้แขวนแล้วก็ไล่ฝนนะครับ ชื่อว่า Sunny Doll อ่า เขาเรียกเหมือนตุ๊กตาที่แขวนแล้วทำให้ ฝนหยุดตก ให้แบบพรุ่งนี้ฝนไม่ตกนะ พระอาทิตย์ได้ขึ้นแจ่มใสนะครับ นี่ ก็ตัวนี้ทำแบบเรียบๆอ่ะ แต่สีเนี่ยมันไม่ได้ขาวจั๊วะนะครับ สีมันก็เหมือนแบบผ้ามอมๆหน่อยนะครับ ดูไปดูมาเหมือน เหมือนตัวที่สะอาดสะอาดแล้วเก็บไว้จนดำ ดำโดย เรียกว่ายังไงนะ ดำโดยยังไม่ต้องใช้ก็ดำแล้ว ตัวที่สี่นะครับ เอาถ่ายคลิปไม่พูดอ่ะ
ตัวที่สี่
อืม
ป้าดึกแล้วจืดๆก็ง่วงนอนเป็นธรรมดา
นี่ออกมาเป็นอะไรเนี่ย
โอ้สตาร์บัคเขียวๆ
สตาร์บ็อก
ไม่ใช่
เฮ้ยสวยนะเนี่ยตัวเนี้ยไหนดูซิ เหมือนเป็นตู้สยองขวัญเลยว่ะอืมอื
ปลือปลือมากป้า
ม เฮ้ยสวยนะเนี่ย เปิดได้ไหมเนี่ย เปิดได้แหละ
เปิดได
จ๊ะเอ
้
โอ้โห ตายแล้ว
มันคืออะไร
น้องดูน่ากลัวมากเลย
แอบดู
นี่การ์ดอยู่นี่ ดูอะไร
แอบดูข้างกล่อง
การ์ดชื่อว่า
มันเทล
Mantel Clock
มันเทลคอ
นาฬิกา อ๋อ นี่นาฬิกาเหรอเนี่ย
ใช
ไอ่เราก็เข้าใจว่าโลโก้สตาร์บัคจริงๆนะเนี่ย
ป้าก็เชื่อจืดจืด
แต่เวลาเปิดเปิดยากจังเลย
ไม่ปิดไหม เปิดด้านเดียวไหมป้า
อืม ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ด้านหลังเขียนว่า
ว่า
อ่าน
Don't disturb me
อ่าอย่ารบกวน
อย่ามายุ่งอย่ามารบกวน อยากอยู่คนเดียวเงียบๆแบบป้าเบิร์ด
Don't disturb นะครับ อันนี้ยังไงก็ต้องเปิดแหละ ถ้าปิดนะ เหมือน
Do not disturb.
เวลาปิดแล้วเหมือนหนังสยองขวัญเลยว่ะ
Oh my god.
อ่า ต่อไปครับ ตัวที่ห้า ตัวที่ห้าออกมาเป็น ตัวที่ห้าเป็นน้องเหมือน เออ circus อ่านะครับสวนสวนสัตว์ใช่ไหม circus คือสวนสัตว์ไม่ใช่เออสวนสนุก สวนสนุกก็คือ circus หรือเปล่า สวนสัตว์อ่ะคือ zoo นะครับ circus ที่เป็นสวนสนุกแหละ โรงละครประมาณนั้นอ่ะ circus นะครับนี่
ป้าเซอร์คัส
circus
ป้านี่สวยจิจิชอบ
circus เออถือ
ถืออีกละ
นะเป็น circus
ลำบา กป้าถ้ามันล่วงอะ จิตแขนขาอ่อนแรง
ถือดีๆถือดีๆเป็นอะไรอะโรคอะไรเนี่ย
ต้องแขนขาอ่อนแรง
อ่ะมาอยู่ด้านหลังกันยังไง secret แล้วก็ต้องมาอยู่ตัวด้านหน้า
ป้าขี้อวดอะ
ใช่ใช่ไหม <laughs> นี่ยังงงอยู่กับการ์ดเลยนะเพราะการ์ดดูธรรมดานะเดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆกัน <laughs> เขินๆเลย
เขินๆเลยป๊าป๊าไม่ได้ทำการศึกษามาเลยนะว่าในกล่องนี้ secret เป็นลายไหนป๊า
เออ
ป้าสักแต่ซื้ออะครับท่านผู้ชม
ก็เห็นคุณแม่ไม่ซื้อฮิโรโนะนะจริงๆเป็นคอยอดฮิต
แล้วแล้วป๊าเดือดร้อนอะไร
อ่าตัวที่หกออกมาเป็น
เป็น
ปิ้งน้องหน้าบึ้งมีป้ายเหมือนแผ่นไม้โง่ๆอยู่หนึ่งอันนะครับโอ้โหน้องน้องดูโง่มากเลย
Poet
โพเอตแปลว่านักกวีเหรอน้องดูน่าเบื่อมากเลยนะครับน้องดูแบบ
ประมาณนั้น
อืมนะหน้าน้องหน้าเซ็งอ่ะแบบเซ็งคุณแม่อ่ะนะ
<laughs> คุณแม่นาเบื่อ
ชื่อการ์ดก็คือ poet
Poet
แปลว่าบทกลอนใช่ไหม
บทตวีบทตวี
ไม่อันนี้ไม่เข้าใจเลยเกี่ยวอะไรกับ shelter อ่ะ
ไม่รู้หลบอยู่ด้านหลังมั้ง
อ่ะ
อ่ะกล่องถัดไป
ตั้งอย่างนี้กันกล่องที่เจ็ดแล้วจ้ะ
จิจิอยากได้เอเลี่ยนปะ
อุ้ย ดอนบนห้ามอย่างเดียวเลยไอฮิโรโนะนะ
Don't cross อย่าข้ามมานะจะระเบิดใส่
Don't cross คืออะไร Don't cross
มันคือ
อุ้ยกลวยไงรู้จักกลวยไหมกลวยที่อยู่กลางถนนน่ะเออ
Traffic Traffic cone เหรอ
traffic cone ใช่นี่
Yeah
traffic cone
ตาม่วงมาเชียวโดนใครต่อยมาล่ะไอ้หนู
นั่นน่ะดีสงสัยโดนโดนรถเฉี่ยว
แล้วรถเฉียว
นี่มีแม่เหล็ก
อย่าข้ามมานะ
เนี่ยจะตอนนี้ก็ไม่ได้นะ
ตบตบตบ
อุ้ยร่วงเลย
จิจิตไม่ได้ทำนะ
นั่นไงเรียบร้อยสองที
จื๊ดจืดทำนะอันนี้
อ่ะนะ
ยังไงอะป๊า
ไปเรื่อยๆไปกันต่อ
ไปเรื่อยๆเลยนะ ไม่มี secret แล้วนะ จื๊ดจืดทายว่าตอนนี้ท่านผู้ชมก็คงปิดคลิปไปแล้วนะ ไม่ดูแล้ว secret แตกแล้ว
ไม่เรายังลุ้นอยู่เลยว่าเป็นตัว secret หรือเปล่าแต่ดูจากข้างกล่องก็ไม่เห็น
ป้าป้าเลิกลุ้นได้แล้ว
แต่ว่าถ้ามันใช่นะครับ แต่ถ้ามันใช่เนี่ยมันเป็นตัวกล่องสุ่มที่การ์ดดูธรรมดามากนะ
มันเป็น secret ที่ออกง่ายมากเลยนะป๊า candle
มากเกินไป อ่าตัวแคน candle นะครับ นี่ดวงไฟเอา
candle holder นะ
ดวงไฟ นะ
ที่ถือเทียนนะ
เอาไว้ปักบนหัวจืด โอ้ยสีเหมือนเทียนจริงๆเลยอ่ะ
จวิง
อ่านี่มีไส้เทียนด้วยนะ เออจริงๆถ้าเกิดเขาทำให้มันติดไฟได้จริงๆน่าจะดีเนาะ
สวยป๊า
เออถ้ามันถ้ามันแบบเป็นหลอดไฟได้จริงๆก็คงจะดีนะ
ป้าหวังมากเกินไปแล้วกับตุ๊กตาตัวละสามร้อยกว่าบาทนะ
ทำไมอ่ะสามร้อยตัวมีไฟมีนะ ตั้งหลายคอรู้เปล่าดีมูเขาก็ทำเหรอ
แต่เขาจะทำทุกคอไม่ได้
ก็คอนี้ก็ทำมาทักตัวหนึ่งสิ จริงๆตัวเนี้ยถ้าจะทำอ่ะมีโอกาสทำได้นะทำได้ด้วย นะเพราะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนี่ย เอาแบบว่าใส่ฐานแต่ว่าเอาเถอะฮิโรโนะมันก็เกิดเกิดมาจนๆนะ ไม่เห็นจะรวยสักคอหนึ่ง จนทุกคอ
ป้า
ไม่กระดาษลังก็แผ่นไม้
อันกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้จะเป็นเอเลี่ยนหรือยังจืดๆอยากได้เอเลี่ยน
เอเลี่ยนเหรอ เอเลี่ยนเป็นยังไงอ่ะ
ใส่หมวกกระป๋องกระแป้ง
อ๋อไหนดูซิ
มียานด้วยนะ
อ่ะ เอเลี่ยนเอเลี่ยนดูซิเป็นเอเลี่ยนไหมถ้าได้เอเลี่ยนเดี๋ยวเอาตัวนั้นมาเล่น ตัวที่เป็นที่เป็นรถ หนึ่งสองสามปิ้งไม่ใช่
อุ๊ยตะ ป้านี้สวย
สวยตรงไหน รองเท้าสีแดง
บ้าน
ดื้อ ผีหลอก
อะไรอีกล่ะเนี่ย ฟอร์ดเหรอ
ผีหลอก
ฟอร์ดคืออะไรอ่ะป้า
ฟอร์ดเรนเจอร์ไงรถไง
อ๋อ
cabin cabin รู้จัก cabin ไหมบ้านกลางป่า
แค่ดิน
ตกลงเขาอ่าน cabin หรือ cabin
ไม่รู้จิจิตจิจิตจบจาก สถาบันวิจัยฮอกวอตส์ จิจิตจะอ่านเคบิน
อ่านี่มีผีเห็นไหมพวกพวกบ้านกลางป่าก็จะมีผีมาหลอกเงี้ย
อ่านี่ secret ปะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่เห็นจะมีข้างกล่องเลย
ใช่ที่ไหน นี่ไงไม่เห็นนะเนี่ย
ไม่เห็น
หัวปูดอยู่เนี่ย
เอ๊ะ
โอ้ตัวนี้ยืนลำบาก
อ๋อชีดยินไม่ได้แล้วทำยังไงอะป๊า
ขยับมา
โอ้ยป๊าป๊าขี้อวด
ไปอยู่หลังเลย
secret มากมาก
อืมอ่ะต่อไปกล่องที่
สิบ
สิบแล้วสิบแล้วนะครับอยากเอาเปิดเลย
เรามาดูกันซิว่าเราจะได้ Warrior
Warrior นักรบเหรอทำไมนักรบหัวเป็นดาวอ่ะ
ลิซ่าไง
ลิสตาเป็น star เออก็สักกระดาวแหละถูก
ป้า
นี่เห็นไหมฮิโรโนะนั้นต้องเกิดมาจนน่ะ มีแค่พวกกระดาษลังกระดาษ ห่อของขวัญอะไรเงี้ย
แต่อันนี้เป็นกระดาษลังที่เป็นพลาสติกนะป้า
อ่ามีเขียนอะไรบ้างเนี่ย
ฟอร์ด
Keep out ออกไปเหรอ Shelter แล้วก็เขียนว่า to meet enemy under un undoubted อะไร under เนี่ย
Stay alert
อ่าระวังไว้ระวังไว้ จงระวังไว้ นะครับก็ถอดอะไรไม่ได้นะติดหัวเลยมีมีพ็อปอะไรให้บ้าง
มีกระดูกเหรอ
ถุย
ป๊าป๊าสรุปฮิโรโนะเขาเป็นหมาป่ะ
ไม่ได้เป็นหมาฮิโรโนะจนน่ะ
ถือกระดูกมาทำไม
อืม ขนาดขนาดเห็นหมาไหมมันมีฮิโรโนะอยู่คอนึงเป็นหมาเนี่ยยังเป็นหมาการ์ตูนเลยเป็นหมากระดาษอะ <laughs> นะคอของเออศิลปินที่เป็น
ป๊าป๊าพูดจาดูถูกโนะเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวคอยดูคอนาโนะเป็นเศรษฐีขึ้นมาจะทำไง
ดูสิ เออ ก็มีนะมีคนแต่งเอาโน้ตไป paint ใส่ชุด Supreme อยู่อะ <laughs> เป็น
โนะ millionaire นะ
เป็นฮิโรโนะอีก multiverse หนึ่งนะครับ
อ่ะกล่อง
ใจเย็นๆวางไม่ได้เนี่ย เอาไปพิงนะไปพิงด้านหลังเลย นะไปพิงด้านหลังเลยนี่นอนพิงเลย อ่ะต่อไปครับตัวที่
สิบเอ็ดแล้ว
สิบเอ็ดแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ตัว
ตัวเอเลี่ยน
เออตัวเอเลี่ยนอ่ะ
ป้าก็ต้องไปซื้อครับ
โอ้ เศร้าเลยว่ะอยากได้เอเลี่ยนด้วย
ก็เป็นหน้าที่ของป๊าป๊า
โอ้เอเลี่ยนไม่ออกด้วยจริงๆนี่ฟอร์ด
ฟอ ร์ด
อันนั้นก็ฟอร์ดอันนี้ก็ฟอร์ด
อันนั้นไม่ใช่ฟอร์ด
ฟอร์ดเยอะจังเลย
อันนั้นวาริเออร์
นี่ป้อมปราการมีอะไรไหมนี่โอ้โหไม่มีอะไรเลยเหรอ
ป้าจะเอาอะไรอีก
นี่อ่านดิ
ฟอร์ดไงแต่ตัวนี้ชื่อไง
เห็นไหมหมดแล้วมีแต่ฟอร์ดกับฟอร์ดเนี่ย
คอมฟอร์ตร้อย
โหอันนี้นะ
หนัก
ดูแบบ เป็นแท่งแบบ งงอะอะไร รายละเอียดงงๆเลยอะ เป็น
ทำง่ายไงป้ามีแต่หัว
เออคือคือถ้าไม่เห็นประตูเนี่ยแล้วไม่ไม่สอบเข้าไปนี่นึกว่าถังขยะ
โคนไอติม
นึกว่าไปแอบอยู่ในถังขยะโผล่หัวมา อ้าวตอนนี้เราขาดตัวไหนอะ
กล่องสุดท้ายนะสิ่งที่ป้าจะต้องจะ
เราขาดตัวไหนบ้าง กรงนกเหรอ
ใช่ป้ามันมีเอเลี่ยน
เอเลี่ยนกับกรงนกเหรอ
เบิร์ดอะไรล่ะ
ไม่รู้ขาดเอเลี่ยนขาดกรงนกอ่ะอยากได้เอเลี่ยนกรงนกเดี๋ยวไปหาเอาแล้วกัน โอ้สรุป secret จริงๆเว้ย
เต็ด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 
อืม เอเลี่ยนเอเลี่ยนเอเลี่ยน
เอเลี่ยนเอ เลี่ยน ป๊าป๊าจะสมหวังทุกอย่างไม่ได้
เอเลี่ยน
ช่วย
เรียบร้อย
ช่วย
<laughs> อยากได้เอเลี่ยน
เห็นไหมจืดจืดบอกแล้วว่าป๊าป๊าจะสมหวังทุกอย่างไม่ได้ป๊าแต่อันนี้ชุดสวยนั้น
อื ม ใช่ เหมือนชุดนอนเลย
จืดจืดชอบสีฟ้าฟ้า
นี่ชื่อว่า Bird Case กรงนก
โอเค
อืมครับ เป็นกรงที่แบบขนาดกรงยังพังเลย ชีวิตมึงโอ้ย
จนจริงๆ
น่าสงสารจริงๆเลย อ่ะ ครบแล้วนะครับ สิบสองตัว secret แตกแบบงง
ครบแล้วซีเคท แบบงงๆแบบไม่ได้ตั้งใจ
ๆ ใช่ แล้วขาดตัวที่อยากได้ที่สุดตัวหนึ่ง
ป้า ต้องมีคนอิจฉาป้าแน่ๆเลย
ทำไมอ่ะ
ถ้าป้าลงคลิปลงไปมันต้องมีคนอิจฉาป้าป้าของจืดๆแน่ๆเลยครับ
อืม เพราะว่าตัวที่เป็นหมีใครๆก็อยากได้ใช่ไหมอ่ะ
น่าจะนะป้า
อื ม อืม หมุนหัวไม่ไม่ได้มากด้วยนะ หมุนหัวแล้วหัวหัวหลุด
ต้องเก็บทรงต้องเก็บทรงนิดนึงนิดนึง
นะ อ่า อ่ะ เปิดดูหน้าน้องนิดนึงแล้วกัน น้องหน้าเศร้ามาก
เป็นหมีที่เศร้าจริงๆ
เออ ก็คือถ้าตัวที่ดูคึกคักสุดดูก็จะเป็นตัวนี้แหละ
คึกคักสุดแล้วเหรอ
คึกคักสุดแล้ว
โอ้ my god ชีวิต
อืม อ่ะ ได้ secret แจ่มเลย
ป้า จืดจืดเศร้าอ่ะ
ทำไมอ่ะ ไกลๆหน่อย
เปิดโนะแล้วเศร้าอ่ะไม่เอาจะอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชมไม่เอา
เออ บัง มันบัง
ไม่เอา
มันบังนี่นี่นี่อ่า
จืดจืดไปแล้วงอน
โอเค ครบแล้วนะครับ อืม ครบแล้วนะครับ ทั้ง สิบสอง ตัวนะครับ secret แต่ตั้งแต่กล่องแรกเป็นประวัติการณ์
เย
เย่
้
อ่ะ ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปนะ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Yeah.
ไปจริงๆแล้วนะท่านผู้ชมบ๊ายบาย
ไป บาย